มาบ่ได้กินกูสิโยนใส่หัวมึงคันมึงบ่กินกูสิบอกมึงเด้อ
โอ้ เอาพี่น้องมา สบายดีพี่น้องฟองไปสุขทุกคน
มื้ออื่นโอ้มื้ออื่นมันถือใจอันเบิดเด้
พอๆกันคือเราพี่แซ่บๆนะเล่กอกใส่ก่อยเขาเห็นบ่ได้เด้อ
เห็นก็เดียว
พี่น้อง
ก็บ่ได้เป็นพี่น้อง
ใส่หมูมาเด้อมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
บ่พอแซ่บเจ้าบ่จะบ่อยาก
อืมใส่หมูไก่อืม อืมอืม
ใส่เหี้ย บ่ได้เห็นคนบ่บาด ไป
แซ่บเนาะ
อืมเอาว่าจะบ่กิน อืม
อืมผมหิวเขา
อืมเจ้ามันสิบ่กิน ไปกินตำบักหุ่ง เขากินคนเดียวเขาครึ่งหนึ่ง
กินบ่เบิดจริงอืม
เขากินแต่ครึ่งหนึ่ง เขาว่าเสียใบแก้มเบียร์
พี่น้องใส่มันมากเลย รอบลึกพี่น้อง อืม
ข่อยก็บ่ได้กินแก้มเบียร์ ข่อยข้ากินข่อยกินโออิชิเดียวจังได๋ไม่ได้กินเบียร์ก็ข่อยตามข่อยอี เนาะ อืม
อืมคั่วลงไป
ไม่ได้บวง สด
อืม ทนนะ เป็นหนาข้าไปเจ้าอยู่บ่
อยากกินก๋วยเตี๋ยวบ่
อืมแซ่บ ใส่กันปวดปวดปวดพี่น้อง พี่น้องมาได้มาได้ เป็นไร อืม
ก๋วยเตี๋ยว
อืมอืมอืม
อันนั้นแบบมันสิบ่กิน แต่จะอยากเขาอยากกินสดหอนๆย่างขึ้นมา ใส่สุดปากวิ่งให้มันสีจังเลย
ไปครับ
ก็หายไป อุ้ยเหลือสิบบาท สามสิบบาทจะไปมันจะเมาตุ วันที่สิบจังสิเบิกเงินสองพัน จ่ายค่าโทรศัพท์สามพันก็เป็นห้าพัน
อืม
จะให้ลูกลูกชายพันหนึ่งเทั้งลูกสาวเทั้งลูก ค่าสอบยืมสองพัน ยืมยายไปของให้พันหนึ่ง อ่าว่าสิเอาสามแสนให้เราก็ได้เป็นแค่ละแสน เสื้อเปียอยากได้สี่แสน อีตาลูก อีตาลูกจะคล้องไปหอดจะก็โทรหาอีตาลูก อีตาลูกมันไปเอาเมียดมา มันสิเสียบ อ่างบักเสียว <laughs> อีแม่เราสิตีเพิ่น
แน่นอน
ว่าแม่นแต่มันถือมีดมาบ่ถือหมูมันบ่บักเสียวมาไก่ บ่ให้เอาอ่างมาไก่อ่างมัน อีแม่นะเบิ่งมันสิไปใส่มันจัดการอีนี่เบิ่งบักอันนี้มันก็เป็นเหตุไปแบบ มันถือมีดมาแล้ว อีสาแล้วว่าอีหยังอีสาหมู อีสา คืออ่างคืออ่างเพิ่น บักเซี่ยวมวยมือได้บ่สนน่ะบ่ได้เกิบกูบ่ได้สิสักหน่อย ตลาดถึงเกิบถึงไส้คอบักเซี่ยวได้แต่ใส่ อ่างอย่างเดียว จบ สู่เกิบซุปเปอร์แมนให้มันมันมักสีแดง เอาไปเบิ่งในตลาดจังเหมือนคันพอสิซื้อให้เหมือนนั้นบัดสิซื้อให้ตัว แดง บอกสบาย
อืม
เมื่อวานเด็กขยะ ก็จะไปอาบน้ำก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปได้มันจะใช้เนาะสามสิบบาท
เอาไม่ยัง อืม
แซ่บขนาดใส่ไปกิน
อ่าพี่น้อง
บักดำนอนแล้วก็จะบอกบักดำเมียใหม่นอนบ่บักบักหัวมันโทรหามันก็บอก เมียมาเลยก็อ่อมเป็ดเนาะอ่อมข้าวโพดที่
มันนอนแล้วรถไหม
บด เขาบอกมันนอนแล้ว
ช่วยแจงไหม
สุดท้ายมันบอกมันถือไก่เองมันใช่ไหม เป็นยังนี่เราจะไปทำเลย
ถ้าล้างดีอยู่บ่วะ
ยายจุ๊บแล้วก็นี่ทำไม
มันมีกี่ดิน
ห่วย ถามเพื่อ ถ้ามันไม่สะอาดก็คือมันมีขี้ดิน จ้า
อืม
ถามเพื่อ ก็ไปล้างสิน้ำก็มี
อืม
น้ำก็กิน นี่ไม่อะไรนะหมูจุ่ม ลวกจิ้ม นอนบ่ฮัม
ยัง
เฮ็ดอีหยัง กูจ้างแต่พัมมืออื่นมึงก็ซื้อไก่เองมึงเด้กูซื้อพัมมึงซื้อไก่ แล้วก็ กูสิฝากนำเฮีย มาให้ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวสิฝากมาให้ก่อน สิฝากนำอ้ายเจ้ามาก่อนพัมมันแหละประมาณสองทุ่มครึ่ง ก็ให้อีนางมันลงมาเอากับอ้ายเจ้า เห็นบ่ เมียมานี่บ่ออนเฟซแล้วก็นอนไว้ส่งมึงแจกเนาะ
อาบน้ำอาบใน
คือบ่เห็นออนเฟซ
กินข้าวยัง
กูหิวข้าวกำลังสิอาบน้ำแล้วสิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมีแต่ตุ้ยได้กิน กินลวก เครื่องในหมูกูซื้อแต่เม็ดหมดร้อยกว่าบาท ร้อยยี่สิบหลายแผลหลายบาทกูกินคนเดียวครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งบ่ค่อยหลาย ง่ายมึงมากินจำซะ
ไปเลยไปลาดข้าวจะมาจ้ะ ไปได้ส่วนดีๆมานำกัน
อืมลองสวนมึง ลองสวนมันสิมา
ถูกมากบอกกันนะเพื่อนจ้ะ
เออมึงก็สวนเอื้อยมึงมันมา
อ่ะ
สมมุติไปเฮ็ดงานนะ
อืม
อืม
มีเสือขาวอยู่เออมีเสือดำอยู่เลย
เราบ่มาหรอก เพราะว่าเราเขาเสาเราเราไปบ่ทัน
เสือดำบ่อึด
เสือดำมีข้อ
โอ้บ่มี บ่มีกูถิ่มหมดอ่ะ
พี่น้องมา
บ่มี
ขาวดิขาวมีป่ะ
ไปเด้อพี่น้องเนาะ
เสื้อขาวบ่มีคอมี
มีข้อ